นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
Mustang GT ห้าร้อย โฉมใหม่ล่าสุด ซึ่งใช้เครื่องยนต์ ห้าจุดสอง ลิตร วี แปด พร้อมด้วยซูเปอร์ชาร์เจอร์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วเป็นพิเศษ กับจำนวนแรงม้าที่มากกว่า เจ็ดร้อย แรงม้า และสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด วินาที เครื่องยนต์ซูเปอร์ชาร์จ ห้าจุดสอง ลิตร วี แปด ซึ่งใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ จี ที สามร้อยห้าสิบ แบบสูบเรียง และซูเปอร์ชาร์จขนาด สองจุดหกห้า ลิตร ซึ่งใหญ่กว่าที่วางใน Hellcat และ Camaro แซด แอล หนึ่ง แต่เล็กกว่าใน Demon อยู่เล็กน้อย นอกจากนี้ Ford ยังอ้างอีกด้วยว่า Mustang รุ่นล่าสุดนี้มีอัตราการเร่งที่เร็วแรงที่สุด สามารถวิ่งบนถนนปกติได้อย่างถูกกฎหมาย พร้อมด้วยเทคโนโลยีสมรรถนะสูงสุดที่เคยมีใน Ford Mustang Ford Performance ยังใช้เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด Dual Clutch จาก Kenneth ที่ส่งกำลังผ่านล้อด้วยเพลาแบบคาร์บอนไฟเบอร์ โดยชุดเกียร์สามารถเปลี่ยนเกียร์ด้วยความเร็วต่ำกว่า หนึ่งร้อย มิลลิวินาที มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ต่างๆ ปกติ สปอร์ต แดก และแท็ก โดยมีฟังก์ชันที่ชื่นชอบอย่าง Ride Lock และ Launch Control ใส่มาให้เหมือนเช่นเคย เพื่อที่รองรับความแรงแบบสุดๆ ตัวถัง Mustang GT ห้าร้อย ได้ปรับปรุงมิติของระบบช่วงล่าง ใช้สปริงเบากว่าเดิม ช็อคอัพรุ่นล่าสุดจาก แมกเนไล ระบบพวงมาลัยไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด จานดิสเบรกสองชิ้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ด้านหน้าประกบคาลิเปอร์เบรก หก ปั๊มจาก แบมโบ เพื่อโชว์ว่าสามารถหยุดรถคันนี้ได้ทันที แม้ความเร็วเต็มอัตรา Ford ยังเพิ่มแพ็กเกจเพิ่มความสนุกในการขับขี่ถึง สอง แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกที่มาพร้อมกับสตัดปรับระดับได้ และสปอยเลอร์พร้อมครีบเจอร์นี่ ส่วนอีกแพ็กเกจสำหรับสายฮาร์ดคอร์ โดยมีล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว กว้าง สิบเอ็ด นิ้ว สำหรับล้อหน้าและล้อหลังมีความกว้าง สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว และยางคัสตอมจากมิชลิน สองปีกนกหลังปรับ จี ที สี่ และลิ้นหน้าแยกชิ้นทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ ไหลเบาะคู่หลังติดตั้ง Ford Shelby Mustang GT ห้าร้อย ได้รับการสร้างสรรค์โดยความร่วมมือจากทีมวิศวะ Ford Performance ซึ่งช่วยให้ตัวรถสามารถปรับรับลมเข้าเพิ่มได้อีกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ จี ที สามร้อยห้าสิบ ด้วยกระจังหน้าแบบคู่และการรับอากาศเย็นมากขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับส่วนกับชิ้นแอโรไดนามิก และแรงดาวฟอร์สที่ล้ำหน้ามากที่สุดเท่าที่เราโดยทุกๆมิลลิเมตรของการดีไซน์ Shelby GT ห้าร้อย ไหลลู่ลงนั้นมีเป้าในการเพิ่มเติมสมรรถนะให้มากยิ่งกว่าเดิม ผู้จัดการดีไซน์ของ Ford กล่าว โดยห้องโดยสารได้รับการตกแต่งเป็นพิเศษ ซึ่งร่วมกับการตกแต่งแผงควบคุมคาร์บอนไฟเบอร์อย่างละเอียด และแผงประตูด้านที่ตกแต่งหลังกับสีเข้มและเดินด้ายสีตัดกัน ชุดเบาะคู่จากรีคาโร่เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมโดย Ford ยังมีเบาะหนังกับที่สามารถระดับด้วยไฟฟ้าที่นั่งสบายกว่าให้เลือกอีกด้วย Ford Shelby Mustang GT ห้าร้อย จะเริ่มขายในช่วงเดือนกันยายน ปีคศสองพันยี่สิบ นี้ ส่วนราคา Ford จะเปิดเผยราคาที่แน่นอนในเดือนถัดไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่